สวัสดีค่ะ แก๊งซ่ากาฬสินธุ์ค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวทะเล อ่า ทะเลมาเกาะหมากค่ะ เกาะหมากแล้วก็จะไปดำน้ำดูปะการัง อ่า ที่เกาะกูดนำค่ะ ช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงจั่งสิไปกันค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ เอ่อ ถือโอกาสมาขอบคุณพี่น้องที่มื้อนี้มียอด ซับสไครบ์ หรือยอดผู้ติดตามนะคะ ครบหมื่น ครบหนึ่งหมื่น ซับสไครบ์ นะคะ หรือหนึ่งหมื่นผู้ติดตาม ตอนนี้ก็ประมาณหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ผู้ติดตามตอนนี้ค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนค่ะที่ให้การสนับสนุนที่ติดตามเบิ่งช่องน้อยๆ ก็ชื่อว่าช่องแก๊งซ่ากาฬสินธุ์ค่ะ ค่ะ ซึ่งช่องแก๊งซ่ากาฬสินธุ์นะคะ ก็จะเน้นไปใน ในส่วนของการเกษตรนะคะ ก็จะพยายามเฮ็ดเกี่ยวกับการเกษตรมาให้พี่น้องเบิ่งหลายๆนะคะ เพราะว่าก็จะเป็นการเลี้ยงปลา เลี้ยงกบ เลี้ยงกุ้ง การเกษตรต่างๆทุกอย่างค่ะ ซึ่งมันจะเป็น เอ่อ เขาเอิ้นว่าสมัยนี้เนาะ หลังโควิดมานี่คนตกงานเยอะค่ะ มันอาจจะเป็นแนวทางในการสร้างเงิน แนวทางในการสร้างอาชีพนะคะ เฮ็ดให้พี่น้องมีอาชีพ เอ่อ เฮ็ดให้พี่น้องมีอาชีพได้เงิน เอ่อ ช่องแก๊งซ่ากาฬสินธุ์ก็จะ เอ่อ ผลิตผลงานดีๆออกมาสู่สายตาพี่น้องเนาะ สร้างผลงานที่มีคุณภาพแล้วก็ เอ่อ เป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องทุกคนค่ะ แก๊งซ่ากาฬสินธุ์ก็ขอให้พี่น้องทุกทุกคนเนาะค่ะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะค่ะ ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจน เงินไหลนองทองไหลมาทุกๆคนค่ะ ช่องแก๊งซ่ากาฬสินธุ์ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมเนาะค่ะ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ให้แหน่ กดแชร์ให้นำ กดติดตามให้พร้อมเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย